สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ เราก็มาอยู่กับเครื่องปริ้นนะครับตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมเนาะเดี๋ยวเราจะส่งกลับนะครับผมก่อนส่งกลับเราก็จะถ่ายคลิปนะครับให้ลูกค้าดูนะครับว่า หัวพิมพ์หรือเครื่องที่เราซ่อมมานะครับผมอาการเป็นยังไงแล้วก็รวมถึงการแพ็คกลับนะครับว่าแพ็คยังไงเนาะเพราะเวลาเพื่อนๆสมาชิกเวลาแพ็คของส่งมาซ่อมนะครับ บางทีแพ็คไม่ดีหรือว่าแพ็คแล้วมัน ไม่ได้ใส่กันกระแทกมาเนี่ยเวลาของมาถึงร้านนะครับมันจะแตกมันจะหักนะครับผม นะอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะ print test ให้ดูก่อนนะครับก่อนที่เราจะส่งเครื่องให้ลูกค้านะครับผม ตัวนี้เครื่องลูกค้าไม่ได้ใช้งานมาสองปีนะครับผม แล้วก็ถอดมาล้างแล้วก็ถอดเปลี่ยนอะไหล่ให้ลูกค้านะครับบางชิ้นนะครับราคาซ่อมเครื่องนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมหัวพิมพ์นะครับออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่แล้วก็เดี๋ยวลองปริ้นตัวหนังสือดูนะครับผม ตัวนี้ทำไปค่อนข้างเยอะนะครับผมคลิปของเครื่องนี้นะครับผมลงไปเมื่ออ่า เมื่อวานเนาะวันที่สิบห้าอันนี้วันที่สิบหกเราก็จะจัดส่งให้ลูกค้านะครับผม print test ตัวหนังสือออกมาก็ปกติเส้นก็ออกมาครบนะครับผม เดี๋ยวเราจะแพ็คส่งให้ลูกค้านะครับผมแพ็คคืนส่งให้ลูกค้าคืนนะครับผมก็การแพ็คก็ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการแพ็คว่าแพ็คยังไงนะครับเครื่องปริ้นเวลาส่งไปต่างจังหวัดมันจะได้ไม่มีปัญหานะครับผม ก่อนอื่นก็ปิดเครื่องก่อนนะครับผม ตัวแท้งตรงนี้สำคัญนะครับเราต้องแพ็คให้มันแน่นนะครับติดกับตัว อันนี้นะครับตัวอุปกรณ์นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ตัว แท้งมันหลุดออกมาได้นะครับผม กันกระแทกเราก็ต้องใส่ให้ลูกค้าไปด้วยนะครับผม ตัวกันกระแทกนะ เดี๋ยวผมจะแพ็คไอตัวแท้งนะครับให้มันติดให้มันแน่นก่อนนะครับผม เพื่อที่จะไม่ให้แท้งมันขยับได้นะครับผมแท้งตัวนี้นะ ส่วนนะครับผมถ้ามันมีพวกหมึกทิ้งพวกนี้ใช่ไหมครับผมเวลาเราต่อหมึกทิ้งอันนี้ผมต่อให้ลูกค้าไปด้วยนะครับผมเราก็ หาพวก พลาสติกนะครับปิดมันลงไปแล้วก็ซีลทับอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อที่ไม่ให้มันหกนะครับผม หาพวกพลาสติกอะครับผม อุดลงไปนะครับผม นะฮะ พอแท้งมันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแพ็คอีกรอบหนึ่งนะครับผม เวลาแพ็คผมก็จะใช้ bubble แพ็คใหญ่เลยนะครับผม นี่นะครับเพราะว่าเวลาผมแพ็คส่งลูกค้าเนี่ยก็ต้องแบบ ให้มั่นใจนะครับว่าสินค้าที่ออกไปจากร้านเนี่ยนะครับผม ไม่มีปัญหานะครับผมในการจัดส่งนะครับผม เวลาลูกค้าแพ็คก็จะได้ ไม่มีปัญหานะครับผม ค่อนข้างที่จะแพ็คหนาหน่อยนะครับผมกันกระแทกเนาะเวลาจะส่งนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม เนี่ยเวลาลูกค้าแพ็คมานะครับก็ทางร้านก็อยากให้แพ็คมาดีๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมาถึงร้านพอมันแตกมันหักมานะครับค่าใช้จ่ายซ่อมมันก็จะแพงนะครับผม ฝั่งแท้งเราก็นะฮะฝั่งแท้งก็ต้อง ระวังนะครับก็ต้องแพ็คให้มันแบบ ทางร้านแพ็คให้ลูกค้านะค่าจัดส่งเนี่ยมัน ต้องบอกว่าไม่แพงเลยนะครับอย่างเครื่องนี้นะครับค่าจัดส่งลูกค้าเนี่ยผมคิดแค่ร้อยร้อยแปดสิบบาทเองนะครับ อันนี้ก็เป็นสายไฟลูกค้านะครับสายเก่าของลูกค้ามันมันเลอะหมึกนะครับ น้ำหมึกมันไหลเข้าไปในช่องนี้ฮะ อันนี้เราเปลี่ยนให้นะครับก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเนาะ นะครับอะไหล่บางตัวที่ร้านมีเยอะก็เปลี่ยนให้ได้นะครับผมอย่างพวกสายไฟพวกนี้นะครับเพราะว่าถ้ามันซ่อมเยอะมากมันก็ไม่คุ้มกับลูกค้านะครับเราก็ต้องมอง มองมองในมุมของลูกค้าด้วยเพราะว่า เขาเอามาซ่อมกับเรานะครับเขาก็เชื่อใจแล้วก็ ไว้ใจในเรื่องของการซ่อมของร้านเรานะครับผม บางอย่าง มันไม่ได้แพงมากก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับผม อย่างพวกสายไฟอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาลงกล่องนะครับผม กล่องก็จะขนาดที่พอดีหน่อยนะครับผม เอาพวกโฟมใส่ไว้ตามมุมหน่อยนะครับกันมันกระแทกนะฮะ โฟมพวกนี้ก็เป็นโฟมของทางร้านนะครับเวลาลูกค้าแพ็คก็ โฟมก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะถ้าไม่มีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกล่องของเครื่องปริ้นนะครับผม ของของ Epson เนาะเราก็จะแพ็คส่งให้ลูกค้านะครับ เวลาส่งเราก็อยากให้นะครับทางลูกค้านะครับผมแพ็คมา ในดีในระดับหนึ่งอะครับผมไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหแพ็คแบบมาเยอะมากนะครับบางทีค่าใช้จ่ายมันแพงเนาะ อันนี้ทางร้านก็จะ จัดส่งให้ลูกค้านะครับผม อ่า นี่ครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับการแพ็คของส่งลูกค้าของเรานะครับผมก็ อ่าข้อดีก็คือไม่ต้องกลัวอุปกรณ์แตกหักนะครับ ก็ต้องแพ็คไปอย่างนี้นะครับ เวลาลูกค้าส่งมาซ่อมก็ให้แพ็คดีหน่อยนะครับ bubble ห่อให้ให้มันหนาๆหน่อยนะครับ แท้งอย่าให้มันขยับได้นะครับ ไม่งั้นหมึกจะหกหมึกจะเลอะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับในการแพ็คส่งสินค้านะครับ ผมยังไงก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่อ่า แวะมาใช้บริการของทางร้านเรานะฮะทั้งลูกค้าต่างจังหวัดทั้งลูกค้าใน YouTube แล้วก็แฟนเพจเรานะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ